กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรา อยู่กันในช่อง TK สตรีมเกมกันมาเลยนะครับทุกคน เรียบร้อยครับติดขัดหลังจากไม่ทำคลิปนาน ไม่ใช่อะไรหรอก ไอ จริงๆ ไอได้ทั้งวัน วันนี้เราอยู่กับเจ้าเก่าเจ้าเดิม ลูกน้อง ไม่ใช่ลูกน้องละ มันเอารหัสผม ที่เคย เป็นรหัสรองอยู่ที่นึง ใช่รหัสรอง ขึ้นแดงกว่ารหัสหลักอะเอาดิ รหัสรองแรงแดงรหัสหลักแรงบอลเนี่ย สองคนสลับกันมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไร นะ อะไรคือเหรียญ10 ดาว เอามาที่ดูสิ อะไรเอ่ยคือเหรียญ10 ดาว ลงสติน้ำไง อะไรคือสีดาวของพี่วะ นั่นไง อ๋อม่วง3 10 ดาวใช่ไหม ตกครับไม่ได้โม้ ก็ผมตก กดแล้วน้อง เชื่อไหม แพ้ 100% ชนะ 0%
ว้าว
โอ้ ตัวอะไรนะ
มา
ครูใช่ไหม ครูหรือครู ยังไงผมไม่เข้าใจ
โอ้
I've done this 1,000 times.
โอ้ โอ้
Virtual reality.
ถูกราคาเนี่ย ก็จะไปขาย
ไปเจอคนก็คนใหม่เขาที
ไม่เลย ไม่ได้น้อง
เจอคนละคนใช่ไหม
แพ้ไม่รู้ อ๋อใช่ไหม โอ้แพ้ติดน้ำ โอ้ หวานเจี๊ยบ
เออเจอมึง เหมือนเจอตั้งแต่เลย
First blood.
แพ้เลยครับ เอ้ยเสือ
Double kill.
มึงไปทำตัวแบบ
ฮะเขาพูดอะไรนะ เขาพูดอะไรวะไม่ได้ยิน แย่จัง
I don't give up. That's not how you win a race.
เป็นยูซี่ใช่ไหมน้อง ตามความชอบ ใครชอบวันไหนก็ บอกมาได้เลย คอมเมนต์ได้เลย
อ้าว
เปิดทำไมวะเอ้ยเดี๋ยวนะ
ตุย ตุย
แบบไหน
ตุ้ย
เมื่อก่อนไม่ได้แบบนี้นะเมื่อก่อนจะเป็นสีส้มๆออกจากตัว
ตุ้ย
แต่รอบนี้มันเป็นสีเขียว
ตุ้ยทำไม
สายเขียวชัวร์ มีดักบ้านไหม มีตังซื้อ จนขนาดนั้น อาบังให้ โน้ตบอ
First blood.
ได้มาแล้ว
Double kill.
ไม่รู้ทำไมนะ คนหนึ่งเขาเล่นแบบพวกซองควงซองยาวเล่นเป็นนะแต่ผมนะ
ตุ้ย อ่า
แหละเล่นดีสุดละ
วันนี้ผมไม่ได้เล่นรหัสหนึ่ง
อ่ะจะพูดอะไร
อ่า อ่า
ชาร์จแบตอยู่
พอไหม
พูดอะไรวะ
เฮ้ย นี่
ฮัลโหล
คนไหม
ฮัลโหลกาย
ฮัลโหลมันจะ
ไอ้ลูกน้อง
Mic on, please.
ตอนนี้ถ้าคุณได้ยินคำที่ลูกน้องผมพูด มันกระจอก
คนไหมวะ
ไม่ได้แค่ข้าววัวครับ
อะไร
เล่น
อะไรบ้าง
โอ้มี สักสองตัวอยู่ข้างหน้าพี่เว้ย
กูลิ้นไปละกูเดี๋ยว
โอ้โห ตัวครับตัว ไอ้ เรื่องขึ้นเรื่องบ่อย
Help me.
ตัว
First blood.
เอาไปทำอะไรเอา
เรามา
พี่
Double kill.
เหนียว
กูไม่เกี่ยวกับว่าอยู่ด้านบนน่ะ
ตอนนี้เราทำผีไงถึงเลยไม่ได้สังเกต
I don't give up. That's not how you win a race.
แต่ก็ต้องมาดูคน
โคบไหมน้อง จะโคบไหมหรือไม่โคบ ไม่โคบใช่ไหม
แต่ว่า
เดี๋ยวพี่โคบเอง
อะไร
ขอมือสักกระบอก
เป็น
ปืนอะไรก็ได้ปืนอะไรก็ได้
มีบอกเยอะ
ปืนอะไร
ของคนด้านหลังมาดูก่อน
โอ้อยากได้แบบปืนรัวสักปืน ปืนอะไรขอดู น้องขอดูหน่อย MP5 เหรอ โอ้ย
อยู่ได้แค่เรื่องของเลยนะถ้าเป็นคนแบบ
อ๋อ ปืนอะไรวะ MP
อ๋อของ
อ๋อ เพื่ออะไรวะ ไอ้จริงนะเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
First blood.
โอ้โหเบอร์สี่จริงเหรอ
Double kill.
สายคือ
Help me
รอมีจะสูบหรือโอ้โทษครับ
แค่นั้นแหละ
น้องมีจะสูบอะไรครับน้อง
คือผู้สาวมันยังบ่อยอย่างวะ
เอาจริงดิ
โอ้ยหน้าตาเป็นยังไง
ก็บอกว่าเบอร์สามทำไมตายบ่อยจัง
โอ้ยยิงครึ่งมาที
ตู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 
โชว์นี้แล้วก็โดนลงมาตัด ครับน้อง
ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆครับเล่นไก่ไปหน่อย
I don't give up.
เอาจริง นะ
That's not how you win a race.
สมควรเล่นหลายๆเกม
เขาน้องมึงเลยจ้ะ
ที่มันบังคับไม่เหมือนกัน
แล้วพี่ลองสัมผัสดู
ตอบหน่อยเขาน้องมึง
เป็นอะไรอ่ะ
มันจะเป็นเบอร์ 3นะ
น้อง มันไม่อยู่ที่แรงน้องมันอยู่ที่ฝีมือน้อง
เบอร์3เบอร์4
คือแม่งเลยหัก
ไปน้องมึงครับ
แรง เออค้างได้ละ
กูกลัวดักนี่ มันอยู่ด้านบน
เฮ้ยเราลิงมา ตายแน่เลย
ว่าเลยบอกเรื่องเลย
พี่มึงเอาลิงมาน้องตายชัวร์
เราก็ต้องทำแบบ ตาเบอร์สี่เลย
เอาสักกระบอกเลย
นี่ก็มีแต่พวก
คนนี้ ที่หายแล้ว เมื่อกูเอาไปเลย
เดี๋ยวมันค้างไงเนี่ย ค้างก็พี่ค้างโอเคค้าง
ดีดีออกมา
เฮ้ยเอาจริงดิ มาตายวะ
ไม่ถูก
น้ำเล่นดีๆนะน้อง
ดูมันแล้ว
เล่นกลางกับบัวแน่
Skill on cooldown.
ที่เสียงแบบนี้วอเลย
Double kill.
ลองไอ้นี่เบื่อ
โอ้บอกเอามาเปิดมาจากอี
แกนนอนจะแบบฟ้าหัวบุ๊
ยามีใช่ป่ะ
น้อง น้อง
เรา
What the
โอ้ ฉันใส่แต่เป็นใครเก็บ
งานดีเหมือนกันครับ
คน
เจ็บ
I don't give up.
นี้มันเหยียด
นอนเจ็บมาเก็บ กลางบอกว่า
That's not how you win a race.
เลย
อ๋อมาที่อย่างเที่ยวดิ
กูซื้อมาที่ ใคร แล้วกูบริจาคกูซองเอาวะ
อะไรวะ
บอกเอากูดีกว่า
อะไรวะ ไม่ใช่เขาบอกว่าบริจาคสอง เบอร์ได้ฮะเบอร์สองเหรอ แต่งตัวซะเป็นลิงเชียว
ใครกับลูกซองมึงได้ก่อนละ
ฮะ ลองพูดดูก็ได้เอาน้องลองพูดดูก็ได้เอา น้องปัญญาอ่อนนะ
กูเอ้ย
แค่ปัญญา
เอาขึ้นมา
น้องปัญญาแข็ง เป็น น้องปัญญาอ่อนแต่มีปัญญาแข็งเอาละ หนักทั้งพี่ทั้งน้องเรียบร้อย เชื่อไหมโยนระเบิดมาคือตายยกตี้
What?
First blood.
เรียบร้อยนู่น จากไหน
Double kill.
หลัง โอ้โหตายคู่เลยว่ะ ตายแล้วดีว่ะ แป๊บ
พี่ก็เหมือนแน่
นะเอดับจากเปี้ยงเหรอ จากการฟังเสียงของพี่นะ
เหมือนแน่
What?
เรื่อง
รอ
ไอ้เบอร์3เมตรเลย
เบอร์ไหน เบอร์ไหนเบอร์ไหน เบอร์ไหน เบอร์3อะน้อง
ตากูออกพี่
เบอร์สอง
เบอร์2อะพี่
เอ๊ะ แล้วไปแล้ว
ตลก โอ้
Triple kill.
ไม่เอาหลบไม่ได้ตายแล้ว ทำไงดี
ที่ไปบิน50
เย่มีดาวกันแรงอยู่ ช่างมันขี้เกียจลงแล้วแรง ไปเล่นแมปไปเล่นด่านที่มาใหม่ใน Free Fire ดีกว่า
แบบรถ
รถใช่รถอะไรวะ รถเลมโบกินี่เฮ้รถเครื่องเฮ้
ไม่ใช่รถใช่ไหม
ไปดิเลย
นี่เอาเลย
ใครครับ มาเลยน้องเร็วเร็ว ใครขับมา ไปชุบไปชุบ ไปยิงชุบเรียบร้อย พี่ขับอีกแล้วสินะ
จะมีเสร็จแล้วสิคะ
ฮะ
อยากจะลองว่า
ไม่ต้องกดขับแล้วกัน5 45หรอวะ เดี๋ยว จำคนนี้ไว้ ดี45ลูก54ของ จังหวัดตรังนะครับ เดี๋ยวนี่ก็ตรัง เฮ้ยเดี๋ยว AK นี่ AK มาดูอะไรมาดูอะไรมาดูอะไรมาดูอยู่ไหน อ๋อ น้องคลาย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 น้อง
เราไปพ่อเขาหยิบเองหนูคนเราไม่เป็น
ใช่ทำไมของเขาพังวะ หรือยังไง
หนูอยากตลกกับพี่อยากรู้ค่ะ
ไม่เป็นไรน้อง กลาดยิงเลยน้อง กลาดยิงให้หมดเดี๋ยวพี่ไล่ยิง คือมันเล่นละรอบนึง แล้วแบบ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ถึงไล่ถึงกลาดยิงคนอื่นเล่นก็ เชื่อไหม
เหลือ28คนเอง
ไม่ได้ดู ว่าคนว่าดี
เรื่องว่าตัวไม่ละ
เดี๋ยวสิน้องพวกเราไม่พร้อม เชื่อไหมไม่ได้ดูคนจนเพิ่งรู้ว่าได้ที่หนึ่ง คือยิงเพลินนะครับ ยิง คนหนึ่งเขาแบบยังพอเก็บนู่นนี่นั่นเราไม่ใช่ ไล่ยิงอะ ไปการยิงที่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะขอสีเหลืองเหลืองก่อน แนะนำถ้าคนจะมาเล่นแบบนี้ให้เก็บเหลืองสีเหลืองไว้ก่อน จะเป็นการยิง ครับผม ยิบย่างโทษ อะไรเหรอ ไหนเหลืองโอ้ยละ อุ้ยหน้าเฮ เฮ้ยเห็นเหลืองกัน <coughs> ปืนแรกที่เราจะได้มาคือกา ใช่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  ฮะ คืออะไร อ๋อ ยิงยิงยิงมาดิเยอะยิงมายิงมายิงมา ยิงมาดี ยิงมันดี กายิงดีเนาะ กายิงดีเนาะ ยิงยิงมาเลยยิงมาเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ยิงไปยิงไปยิงไป ตามเหรอ สนลาก ตายเปล่ายิงว่ายิงว่ายิงโดนว่า ตามครับตามกระสุนไม่มีก็จะตามครับน้อง ไปยิงดิยิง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 ไปโว้ย โอ้อะ what เล่นอะไรไม่ชนะเลยวะ
เอาใหม่เอาใหม่ไหม
เอาใหม่ ขอยิงมากเอาสลับกันบ้าง
ก็ได้
สลับกันดีกว่า ถ้าไม่สลับนี่น่าจะได้อะไรนะพี่ ดีคู่ อะไร เจ็ด ไฟ ดี อะไรนะ ก็มีอะไร ไม่ขอดูสิ
พี่รู้จัก
ปืนอะไรเอ้ยอะไร โอ้ปืนเรามีทั้ง นี่จะอาจจะมีนะเพื่อน แค่ กิจกรรมเอ้ยไม่ใช่กิจกรรม คือที่อยากทำอ่ะ แต่ไม่ อาจจะกลับไปทำ Roblox ฟาร์ม ใช่ฟาร์มเสียเรื่องหนึ่งเลย อย่าไปเกี่ยวไม่ทำที่สุดเลย คือฟาร์มเวลหนึ่งใหม่
กลับเลย
เดี๋ยวคือได้สุ่มกันแล้วสองคนว่าใครจะได้เล่นสายอะไร ลูกน้องสายฝน
ทุกคนที่ดูด้วยเย้เย้
พี่มาสายหมัดน้องมาสายฝน สุดยอดมาก
ไม่ต้องกดได้ถูกกดแล้วอ่ะ
แต่ถ้า50ก็กินผลได้ตามสบาย
ลงเลย
แต่
ไม่อยาก
ใช่เหรอ
ใช่
นึกว่าเสียงโทรศัพท์ ตกใจหมด ใช่โอเคได้เลย คือ เดี๋ยวพี่จะเล่นฟาร์มแต่ใช้ได้แค่ผลควันต้องมีผลควันเท่านั้นถึงจะ
ทุ
กินได้
กคนชอบเล่น Roblox กันไหมขอถาม
ตกใจอีกแล้ว ไม่ น้องก็ยกขึ้นสิ เออใช่ลืม ลองละ สายลองขอโทษครับอย่าติดเลยนะสิ ติดคอ นู่นเหลืองเหลืองเหลือง เหลืองเหลือง เหลืองจริงดิ ฟังนู้นด้วยโว้ย เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้ไป ไหน
Head there. Head there.
ลงไปทางนู้นทางนู้นโว้ย ฮะ ใช่ใช่ใช่ นั่นเหลืองเหลืองเหลืองอ๋อยอ่ะ เขียวเขียว ไปหาคนฆ่าดิ ห้าวครับห้าวโทษ ไปหาระเบิดก่อนก็ได้นะไปหากระสุนก่อนก็ได้นะ มันโดดลงแบบนี้เลยเหรอวะ หาไม่เนาะ ตามพี่น้องเทอร์โบอ่ะมีเปล่า ตามพี่น้อง ไอ้ตู้ เฮ้ยขบวนขบวนขบวน น้ำมาทำไม แต่ได้อยู่ไปอ่ะเหลือก่อนเหลือก่อนไป หนีดิน้องหนี มันไม่เพิ่มเลือดเลยสักคนเลย กล่องยาวไว้ก่อน นี่นะ แต่มันไม่เพิ่มเท่าไหร่ โอ้น้องขับดีๆดิ สลับกันไหม ให้เซียนขับดีกว่า ฮะ เอาตายก็เพราะวงนี่ฮานะบอกเลย น้องไก่ ไก่ก็บินไปทางนี้ ขอโทษที ว่าถ่าย ไม่ได้ เห็นไอ้นี่น้ำเงิน หา เฮ้ยได้ยินไหม สงสัยเสียงได้ยินบ่ ได้ยินเสียงไหม ตายชัวร์ ยิวดิ ยิวด่วนๆเลย หาวิธียิวดิ สลับเฮ้ยน้องสลับ ดัง ไป โอ้ อะไรนะไอ้9แบบนี้คือปืนยิงรถ ไม่จำชื่อไม่ถูก โอ้ขอยิง ใจหมดเลย ใจหมดเลย น้องหาคนดี ได้นะสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง ช่างมัน หาคนก่อน หาคนก่อนดีกว่าผม ฮะมันเก็บไม่ได้ ไปเลย ไม่เจ็บขอโทษที ไปก่อนไปน้องไป เข้าวงเลยเข้าวงเลยเข้าวงเลย แตกโอ้ เก็บกระสุนไปเข้าวง ขับยากจังเนาะ ขับได้ดีดี หนีดิน้องจะเข้าไปเลย ไปเข้าไปอ้อยดิ เข้าไปบวกดิ ไม่รู้ อยู่ เข้า ลุกเลย กลาง โอ้ มันยึดยังไงวะนั่นน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ฮะ พอเหอะ แพ้เกือบตาย
เออพูดอะไรนะ
แพ้เกือบตายจริงไหมล่ะ
มา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลยละ เล่นเอาวีสักอย่างไม่เอา
ไปของเรา
คิดสั้นไงคิดสั้น ใช่ใช่เดี๋ยวคิดสั้น เดี๋ยวซีให้ลงนะ แท็บเล็ตเต็มก่อน รางวัลความคืบหน้า คือถ้าเรา ได้นี้ใช่ไหม ถ้าเราเสร็จกิจกรรมนี้ใช่ไหม เป็นช่างหมด โอ้ลงไปมานะ โอ้โห22 ล้านวะ ฟีฟ่ามีกี่คนในการเล่น คุณภาพพลังผมไม่เข้าใจ ขอดู กูดาวกินไฟของคุณ ลดลงอย่างมาก กูดาวกินไฟของคุณลดลงอย่างมาก คือยังไงผมไม่เข้าใจ คือลดลงเหรอ
ผมมาแล้วผมไม่ต้องเที่ยวมา
เดี๋ยวขอดู skill นิดนึง อย่างเช่น skill กดใช้ใช่ไหมอย่างเช่นของอารมณ์ ไม่ใช่กีแป๊บนึงนะ อารมณ์อยู่ไหน อารมณ์อยู่นะ
You do what you have to.
อารมณ์ที่อารมณ์ที่อารมณ์
Agora o bicho vai pegar.
โอเคไปแล้วนะ
สามเหลี่ยมนั้น
รู้ดูเป็นเรื่องไหน ดูความไม่ใช่สีเท
คุณดูทุกคนดูอย่าง
Chegou a hora.
อยากรู้ ไม่น้องอยากเล่นมากกว่า
Solta o som.
คูดาว 45 วินาที อาจจะเหลือสัก 20วิ ดีเลยเฮ้ยยิงโดนบัฟเว้ย มาจะโยน
แล้วอีกกี่โมงชั่วโมงกันมันไอ้โมกไอ้นี่มันเลย
อันโตนิโอ โดน nerf เอาจริงนะถึงโดน nerf ไปใครก็ไม่ใช้ ไม่ได้ว่านะครับ
เออพี่มัน
เคนโน นี่คนนี้
เจอ
ไฮไลท์ชอบเล่น ทำไมนะ
Who wants to go for a run?
นี่เคนนี่ เป็นตัวที่ใช้บ่อย
ร่างสอง
เรื่องผมแล้วเหรอวะ What ใช้เยอะจังวะ
เร็ว
อุ้ยอันนี้ เพิ่งมาใช่ไหมรู้สึก ยูโรบัฟโอ้ โซเนีย เห็นบ่อย
Don't believe Shiro.
คาสิยะ
When it comes to the Garcias,
ทำไมมันโดน nerf แล้วมันดู คนใช้เยอะจังวะ
I'm the good boy. Life is about overcoming obstacles.
นะ อยากเนาะ
What have you overcome lately?
โฮเมอร์ โซโรเนี่ย
พี่แบบว่าซื้อตัวได้ตัวนึง
เฮ้ยโคโน่โดนนะโดนเนอ
พี่จะซื้อตัวไหนดีอ่ะมันมีตั้งหมื่นมันไม่มี
เดี๋ยวไปเลยได้ใช้ไหมน้อง นั่นแหละโด
ได้ที่กับรถ
นบัฟว่าว
แต่น้อยเปิด
หมดแล้ว
ผู้ชมดูเลยนะ
ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็น คลิป นานพอสมควรแล้ว ก็เจอคลิปกันคลิปหน้า อาจจะทำเร็วๆนี้ หรือไม่กี่วิต่อไปนี้ ลาก่อนค่อยเจอกันใหม่
ก็เดี๋ยวเธอมาพูด
ฮะ บอกเพื่อนเลยอ่ะ ขี้เกียจมอง อาจจะทำ RV คลิปสั้นนะครับบ๊ายบาย